สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์การทำ Explainer Video ในบทนี้ไปทำแอนิเมชันของฉากที่ สอง กัน ดับเบิลคลิกที่ถาด Project Panel ไปนำเข้าเสียงบันทึกที่ชื่อว่า Script Record เป็น พี อาร์ Project คลิกเลือก Import เข้าไป เลือกเอาเข้าไปเฉพาะซีนที่ สอง คลิกโอเค คลิก Enter เปลี่ยนชื่อให้สั้นๆหน่อย Delete Enter เหลือชื่อแค่ซีน สอง มีขนาด หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สอง วินาที สิบแปด เฟรม สามสิบ เฟรม per sec ดึงไปเปิด Composition ได้เลย คลิกเปลี่ยนชื่อเป็น ซีน สอง ด้วย ลองฟังหนึ่งรอบ
เว็บที่มีรายการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาทุกวัน เว็บ
สั้นๆ ไปนำเข้ากราฟิกไฟล์มา ดับเบิลคลิกที่ถาด Project Panel ผมขอข้ามไปนำเข้า Buy and Sell เอ ไอ ก่อน เพราะว่าในนี้มี Background อยู่ Import เลือกเป็น Composition Layer Size คลิกโอเค ดับเบิลคลิกเปิด Composition ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ให้ กด Ctrl A หรือจะลากคลุมทุก Layer กด Ctrl C Copy ไว้ เอาไปไว้ในซีนที่ สอง กด Ctrl V ไป Delete ได้เลยครับ Composition ที่เขาสร้างขึ้นมาให้ชื่อ Buy and Sell Delete เฉพาะ Composition อย่าไป delete folder ที่เอา เอ ไอ ไฟล์เข้ามานะครับ ตรงนี้เก็บไว้เพราะเราเอามาใช้ใน Composition ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ซีนที่ สอง ระยะเวลามัน สอง วินาทีกับ สิบแปด เฟรม ไปที่ drop down menu Layer ใช้คำสั่ง Label Maker เป็น Plugin ฟรี เดี๋ยวผมจะแจกไป คลิกคำสั่งของ Plugin นี้ช่วยสร้าง Label ให้เป็นสีที่อธิบายถึงสีของวัตถุภายใน layer นั้นๆ อย่างตัวนี้ผมเดาได้เลยว่ามันคือโน้ตบุ๊ก เพราะ Label สีเขียว Background Label สีนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็สีโทนนี้เหลืองๆ การติดตั้ง Plugin ฟรีตัวนี้ไปที่ Drive C ดับเบิลคลิกเข้าไป ไปที่ Program Files ไปที่ Adobe Adobe ของผมมัน สองพันยี่สิบ ไปที่ Support File แล้วไปที่ Plugin ผมมีโฟลเดอร์นี้อยู่ Label Maker ภายในโฟลเดอร์มีอยู่หนึ่งไฟล์เอง ซึ่งผมจะแจกไป เอาเข้าไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ Plugin Support After Effects Adobe Program File Drive C แค่เอาตัวนี้เข้าไปไว้ในโฟลเดอร์นี้ก็จะสามารถใช้คำสั่งที่ drop down menu Layer Label Maker ได้ อำนวยความสะดวกได้ระดับหนึ่ง มาที่ layer นี้ครับ ตรงนี้คือตัวนี้ที่จะเอามาทำเป็น pattern ผมขอล็อก background ไว้ก่อนนี่ background ส่วนตัวนี้ Enter เปลี่ยนชื่อเป็น Pattern ปรับ Blending Mode เป็น Overlay กด T เรียก Opacity ปรับ Opacity เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมอยากได้เป็นแบบนี้ Background ล็อกไว้ด้วย ส่วนตัวนี้คือตัวนี้ อ่า Label มันช่วยเราได้ กด Y Pan Behind to ตอนนี้เลือก Notebook ดึง Anchor Point มาไว้แถวแถวนี้ คลิกเลือกดึง Anchor Point มาไว้แถวแถวนี้ ส่วนตัวนี้ต้องมาคลิกตรงนี้ เอามาไว้ตรงนี้ ตัวนี้ไม่โดนต้องมาตัวนี้แล้วก็เอา Anchor Point มาไว้แถวๆนี้ทำแอนิเมชันกันเลย เลือกทั้งสี่ layer พร้อมกันไปที่ Animation Composer Transition Preset ทู ดี Scale ใช้ Scale อย่างเดียวเลย กด V เปลี่ยนเป็น Selection Tool ก่อน Overshoot Scale ใส่เข้าไปทีเดียวพร้อมกันเลย ตุ๊บเข้าไป แล้วลองดู
เว็บที่มีรายการซื้อขายอยู่ตลอดเวลา
ปิดเสียงก่อน ล็อกไว้ด้วย มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ ทำให้มันเหลื่อมกันนิดหนึ่งเลือกเฉพาะ สอง ตัวนี้ครับ กด Ctrl ค้างไว้ เฉพาะถุงเงินที่จะซื้อขายกันเนี่ย กับของ เมื่อเลือกสอง layer แล้วกด Alternate Page Down ไป หนึ่ง สอง สาม ที ให้มันตามหลังมาสักเหลื่อมมา สาม เฟรม ประมาณนี้ ฟุบเรียบร้อย เปลี่ยนชื่อ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อแล้วนำกราฟิกไฟล์เข้ามาหลายหลายกราฟิกไฟล์ แล้วยังชื่อ layer แปด เก้า สิบ อะไรพวกนี้อยู่ ผมเคยเจอ Error แล้ว แล้วเราก็จะไม่ create เป็น Shape Layer เพราะว่าภายใน layer นั้นๆ ที่ Illustrator เขามีการใช้ Gradient เมื่อมีการใช้ Gradient แล้วเขาจะดึงเอาขนาดเต็มที่มาเลย เมื่อแปลงเป็น Shape Layer มันก็เลยขนาดเต็ม Composition เราจะไม่แปลงเป็น Shape Layer กันแล้ว และเพื่อไม่ให้มัน Error เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อครับ Enter เข้าไปเป็น Money แล้วกัน M O N E Y คลิก Enter เป็น Notebook left ขีด L ตัวนี้คือ Enter เป็น buy buy แล้วกัน ไม่ใช่สิ ตัวนี้เป็น sell Enter ตัวนี้ค่อยเป็น buy ส่วนตัวนี้ Enter เข้าไปเป็น Notebook right R คลิกออกมา คลิกขวา New Null Object เลือก สี่ layer นี้ Parent ไปที่ Null Object คลิกที่ Null Object กด S เรียก Scale ขึ้นมา ขยายไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูประมาณนี้ กด P ปรับ Position Y ที่ หกร้อย ถอยมาประมาณนี้ ไปยืนที่ หนึ่ง วินาที เรียกสเกลขึ้นมาก่อน แล้วคลิก Stopwatch Scale กด Shift Page Down หนึ่ง ครั้ง เลื่อน Playhead ไปอีก สิบ เฟรม ถ้ากับว่ายืนอยู่ที่ หนึ่ง วินาทีกับ สิบ เฟรม ปรับสเกลลดลงเหลือประมาณ เจ็ดสิบ พอ เดี๋ยวค่อยปรับได้ไม่เป็นไร ลากคลุมกด เอฟ เก้า ทำ Easy Ease เปิดกราฟขึ้นมา ดึงแขนมาทางนี้นิดนึง ประมาณนี้ อลองดู ปุ๊บ เอาละ เรียบร้อย เลือกยกเว้น สาม layer ล่าง กด Ctrl Shift C ทำ Pre-compose ตั้งชื่อเป็น Scene สองขีดสอง Move all attribute คลิกโอเค จากนั้นไปทำสองขีดหนึ่งกัน ไปที่ Project Double Click ไปนำเข้า Ensemble นี่ครับ Ensemble Technology เอ ไอ Import เลือกเป็น Composition Layer Size คลิกโอเค Double Click เข้าไปดู Ensemble Technology ลากคลุมทั้งหมด กด Ctrl C Copy ไว้แล้วเอาไปไว้ในนี้ กด Ctrl V Delete Composition Ensemble Delete ออกไป เราไม่ใช้ คลิกออกมาก่อน เลือกใหม่ แล้วไปที่ Layer Label Maker การสับสนได้ระดับหนึ่ง Scene สองขีดสอง ปิดตา ล็อกไว้ด้วย ลากคลุมฝั่งขวาเนี่ย ขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ กด Shift ลูกศรมาทางซ้าย สักประมาณนี้ก็ได้ ส่วนฝั่งนี้ลากคลุม เอาเข้ามาใกล้เข้ามาอีกสักทีเดียว มาเลือกเครื่องบินกระดาษ กด Shift ค้างไว้เลือกเครื่องบินกระดาษแล้วกด Ctrl Shift ลอลิง ดึงไปไว้ด้านบน คีย์ลัดดึง layer ที่เลือกไว้เอาไปไว้ด้านบนสุด ใช้คำสั่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เลือก Bubble Message กด Shift ค้างไว้เลือก Bubble Message แล้วกด Control Shift เคาะลอลิงหนึ่งครั้งนี่ครับ ดึงเข้าไปไว้ layer บนสุด คลิกออกมา ซูมเข้าไปทีนี้ไม่เลือก layer ใดไปที่ Rectangle ใช้ Round Rectangle ไม่เอา Fill เอาแต่ Stroke ปรับ Stroke ไปสัก หก ดับเบิลคลิกสร้าง Rectangle ขึ้นมา เปิดเข้าไปที่ Rectangle Rectangle หนึ่ง ลดขนาดลงมาเอาละสักประมาณนี้ก็ได้ กะเอา ปรับเพิ่ม roundness สักประมาณนี้เข้าไปที่ stroke เพิ่ม dash บวกตรงนี้ครับ ปุ๊บ ปรับ dash สามสิบ แล้วทำแอนิเมชันให้มันเคลื่อนที่เหมือนเดิมครับ ทำโดยการใช้ expression กด alternate ค้างไว้คลิก stopwatch ของ offset พิมพ์คำว่า time t i m e ดอกจันก็คือคูณ คูณ หนึ่งร้อย เราจะให้เขา offset ไป หนึ่งร้อย พิกเซลต่อวินาที คลิกออกมา แล้วลองดู ประมาณนี้ ดึงลงมาไว้ด้านล่างสุดเลย ดึงลงมาไว้เหนือ background เอาเครื่องบินกระดาษมาด้วย ตรงนี้ก็เครื่องบินกระดาษเช่นกัน ดึงลงมาไว้เหนือเส้นประ เปิดเข้าไปที่ Shape Layer เส้นประ ที่ Rectangle Path คลิกขวา Convert to Bezier Path นี่ Path เราก็จะได้เป็น Path แบบนี้ ผมขอเพิ่มจุดนะครับ นี่คือ Path ให้มันดูง่าย เปลี่ยน Label ก็ได้ เป็นสีแดงเลย ฟุบ คลิกที่ Path นี่ครับ จุดใหญ่ๆ ถ้าจำกันได้มันคือจุดเริ่มต้น คลิกขวาดู มันคือ first vertex คลิกที่ Path กด G Pen Tool แล้วเพิ่มจุดใน Path เนี่ย เพิ่มจุดนี้คลิกขวาเพื่อกำหนดเป็นจุดเริ่มต้น Set first vertex มันก็จะใหญ่ขึ้น กด V เปลี่ยนหัวเคอร์เซอร์แล้วมาคลิกที่ Path กด Ctrl C เก็บค่า Path ไว้เพื่อเอามาใส่ที่เครื่องบินกระดาษ กด P เลื่อน Playhead มาจุดเริ่มต้น คลิกที่ Position กด Ctrl V เอา Path เข้าไปใส่จะได้ Keyframe ขึ้นมา นี่นะครับ Keyframe เครื่องบินกระดาษก็จะไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นตรงนี้เลย ลองเลื่อน Playhead เขาเลื่อนมาทางนี้ใช่ไหม ถ้าเขาเลื่อนมาทางนี้ครบหนึ่งรอบตรงนี้พอดี เลื่อน Playhead มาแถวนี้ ดูว่าเครื่องบินอยู่แถวนี้ คลิกออกมาก่อน แล้วคลิกสร้าง Keyframe เพิ่มเข้าไป ตุ๊บ เลือกส่วนนี้ delete ออกไป Keyframe นี้ แล้วเลือก Keyframe ทั้งหมด ให้มาเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้น กด Alternate ค้างไว้ ยืดให้เต็มความยาวหรือระยะเวลาทั้งหมด หนึ่ง รอบพอดี เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เครื่องบิน หนึ่ง รอบ หนึ่ง รอบ ส่วนอีกลำหนึ่งตัวนี้กด P คลิกที่ Position มายืนอยู่จุดเริ่มต้น กด Ctrl V เรายังมีค่าเดิมอยู่ ตรงนี้เลื่อนมาครับ เลื่อนมาให้มาเริ่มต้นช่วงล่างแถวแถวนี้แล้วกัน สร้าง Keyframe ซูมเข้าไปหน่อย ปึ๊บ แล้วเลือก Delete ออกไป ยืดมา เลื่อนมา จนมาถึงตรงนี้ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามันมี keyframe นี้อยู่แล้ว เลื่อนไป delete ส่วนที่เหลือได้เลย ซูมเอาออกมา ลากคลุมช่วงนี้ delete ออกไป เลือก keyframe ทั้งหมด ดึงมาไว้หน้าสุด กด Alternate ค้างไว้ยืดให้เต็มความยาวระยะเวลา แล้วลองดูสำหรับตัวนี้ เราจะได้เป็นแบบนี้ แต่ละตัววิ่งปึ๊บ จากนั้นก็คลิกขวา transform ปรับค่า auto orient orient along path โอเค ตัวนี้ก็เช่นกัน คลิกขวา transform auto orient orient along path คลิกโอเค ซูมเข้าไปใกล้ๆ กด R กด Shift A เรียก Anchor Point และ Rotation ขึ้นมาปรับ ปรับ Rotation ก่อน ประมาณนี้แล้วปรับ Anchor Point แกน Y ให้มันเข้ากลางแบบนี้ แล้วปรับ Rotation ประมาณนี้ นี่เราจะได้เป็นแบบนี้ อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ zoom in เข้าไป กด R กด Shift A ลองหมุน Rotation ก่อนปึ๊บ แล้วปรับ Y Anchor Point ประมาณนี้ ลองเลื่อน ใช้ได้ ปรับเป็น Fit ลองดู นี่ เรียบร้อย จากนั้นก็ไปทำแอนิเมชันกันต่อ ฟุบเข้าไป ไปเลือกโทรศัพท์กด Y เลื่อน Anchor Point มาจุดด้านล่าง กด Ctrl ค้างไว้ แล้วลองไล่ไปดูทีละ Object ทีละตัว ตัวนี้ Bubble Message ซูมเข้าไป เอา Anchor Point มาไว้ตรงนี้ ตัวนี้ คือ bubble ตัวนี้ เลื่อนมา ตัวนี้คือคือโน้ตบุ๊กใช่ไหม ปิดตาดูโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเอาไว้แถวนี้ละกัน เราจะทำแอนิเมชันสเกล ส่วนคนและเก้าอี้ ตรงนี้ก็ได้หรือแถวๆนี้ก็ได้ ตัวนี้โทรศัพท์ ตัวนี้พรม ตัวนี้ใบไม้เอามาไว้ตรงนี้ ตัวนี้เป็นฝั่งของคุณผู้หญิงละ ดึงลงมาไว้ตรงนี้ แถวแถวด้านล่างของเก้าอี้ คลิกออกมาพรม ตัวนี้ข้างบนละกัน ให้คลี่มาจากด้านบน ส่วนตัวนี้ก็ให้คลี่มาจากด้านบน สวนกัน กด V ก่อนเปลี่ยนหัวเคอร์เซอร์ เลือกโดยที่ไม่เอาเครื่องบินกระดาษกับเส้นประ เริ่มตั้งแต่ layer นี้ไปจนถึงบนสุด ไปที่ Animation Composer ใช้ตัวเดิม Scale ใส่เข้าไป Transition In คลิกออกมาลองดู คงไม่ต้องทำให้มันเหลื่อมกัน คงไม่ต้องประมาณนี้ ส่วนเส้นประ นิดหน่อยไปที่ Transition Preset ใช้ Fade ตัวนี้เอา Fade เข้ามาใส่เมื่อเลือกเส้นประแล้ว ใส่เข้าไป Transition In คลิกออกมา Fit ต้องใส่เครื่องบินกระดาษด้วย เลือกเครื่องบินกระดาษสอง layer แล้วก็เอา Fade In เข้ามาใส่ Transition In ด้วย อ้าว ลองดู ฟุบ นี่ ก่อนจะทำ Pre-compose เปิด Scene สองขีดสอง เอาไปไว้ด้านบน เลื่อนมาเฟรมที่ สิบ เลย อ้าว เปิดเสียงด้วยก็ได้ เอาปุ๊บ
เว็บที่มีรายการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาทุกวัน เว็บที่มีรายการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาทุกวัน เว็บที่มีรายการซื้อขายอยู่ตลอด
ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน เลือกทั้งหมดยกเว้น Scene สองขีดสอง กับพวกที่เราล็อกไว้ background ทั้งหลาย แล้วก็ไฟล์เสียง กด Ctrl Shift C ทำ Pre-compose ตั้งชื่อเป็น Scene สองขีดหนึ่ง Move all attribute คลิกโอเค ได้มาครึ่งทาง คลิกออกมา ดู
เว็บที่มีรายการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาทุกวัน เว็บที่มีรายการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาทุกวัน เว็บที่มีรายการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาทุกวันเว็บที่มีรายการซื้อ
เรียบร้อย ส่วนที่เหลือเอาไว้คราวหน้าน่าจะเสร็จพอดีสำหรับฉากที่สอง บทนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วพบกันในบทหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ